สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับโบกัสซุปตาในรายการ Channel 8บันเทิงนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราจะมีข่าวอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างงั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ
สนับสนุนโดยแป้งฝุ่นโปร่งแสงบองโค คุมมันหน้าเรียบเนียนตลอดทั้งวัน เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่คริสหอวังขึ้นแท่นพรีเซนเตอร์ Mercury Clinic ช็อกแฟนคลับคริสหอวังถอนตัวจาก The Face ซีซั่นหน้าจริงหรือ เกรทวรินทร์แย้มมีแผนบวชทดแทนบุญคุณคุณพ่อคุณแม่ ในวันที่ 9 มิถุนายนนี้ลุยส์สก๊อตแจงกลัวอาถรรพ์เลข 7 ลั่นยังไม่พร้อมแต่งนุ่นรมิดา
วันนี้นะคะเราพากันไปที่งานเปิดตัวคลินิกนั่นเองค่ะกับคลินิก Mercury นั่นเองค่ะนะคะเป็นการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่พร้อมพรีเซนเตอร์สาวนะคะคุณคริสหอวังนะคะ งานนี้ควงสองหนุ่มค่ะ คุณเกรทวรินทร์และคุณหลุยส์สกอตส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรงั้นเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับก็สำหรับวันนี้ก็คือเป็นงานเปิดตัวนะครับพรีเซนเตอร์ของเราคนแรกเลยนะครับผมนั่นก็คือคุณคริสหอวังนั่นเอง
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็คือเป็นการเฉลิมฉลองสาขาด้วยครับผมตอนนี้เรามีทั้งหมด 9 สาขาในภายในปีแรกนะครับผมแล้วก็ในส่วนของปีนี้เราคาดว่าเราน่าจะมีทั้งหมด 20 สาขาครับผม
โอ้โฮอยากทราบว่าทำไมถึงเลือกพี่คริสเป็นพรีเซนเตอร์ดีกว่า
อ๋อถ้าเกิดนาทีนี้นี่ถ้าเกิดพูดถึงชื่อคุณคริสหอวังใครไม่รู้จักนี่ ไอ้นั่นเลยนะครับเพราะว่าคือหนึ่งเป็นคนที่มีบุคลิกภาพดีด้วยผิวสวยด้วยนะครับผมก็เลย ทางเราก็เลยต้องไว้ใจคุณคริสเท่านั้นเลยครับผม
ซึ่งที่นี่อะค่ะนวัตกรรมของเขาอะหรือว่าเครื่องมือของเขาที่สั่งเข้ามาจากต่างประเทศเนี่ยอันนี้เนี่ยก็คือ up to date ที่สุดคือเวอร์ชั่นใหม่สุดเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเข้าไปแล้วเป็นแบบเอ๊ะมันจะยังตกรุ่นหรือเปล่าแล้วมันจะได้ประสิทธิภาพอย่างที่เราต้องการไหมคริสฝากด้วยแล้วกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นรักสวยรักงามนะคะมาเริ่มที่ Mercury ได้เลยค่ะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
เป็นประเด็นดราม่ากันอีกแล้วล่ะค่ะสำหรับคริสหอวังนะคะสำหรับรายการเรียลลิตี้ชื่อดัง The Face Thailand Season 3 เขาบอกว่านะคะซีซั่นหน้าจะไม่มีคริสแล้วจริงหรอ งานนี้มีคำตอบแน่นอนค่ะ
ยังทำ planning อยู่เลยค่ะว่าจะมี4หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวต้องไปรอฟังจากพี่เต้เองค่ะแต่ว่าทุกอย่างของคริสมันขึ้นอยู่กับคิวแล้วก็ขึ้นอยู่กับละครที่กำลังจะเกิดขึ้นมากกว่าค่ะไม่จริงๆซีซั่น3คริสก็ไม่ได้จะรับนะเพราะว่าคริสติดละครเนี่ยแล้วก็เหมือนตอนซีซั่น2อะเราก็ให้ทุกอย่างที่เรามีไปหมดแล้วอะค่ะ กลับมาซีซั่น3เนี่ยจริงๆด้วยไม่ว่าเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เนอะ พอตัดสินใจว่าเคลียร์คิวได้กลับมาช่วยรายการเพราะคริสก็รักรายการเหมือนกันไงพอกลับมาปุ๊บอะคริสก็ต้องทำให้เต็มที่ที่สุดเราก็ให้ทุกอย่างที่เรามีเหมือนเดิมค่ะแล้วก็โชคดีที่เกรซเขา เหมือนมีสติแล้วก็มีสมาธิมากแล้วเขาก็ให้ทุกอย่างที่ข้างในเขามีออกมาบนเวทีวันนั้นอะไรเงี้ยมันก็เลยนำพาไปให้เขาได้ชัยชนะในวันนั้น
ใจจริงเราอยากเป็นต่อไหมคะในปีถัดไปถ้ามีต่อ
จริงๆต้องดูคิวค่ะอย่างที่บอกค่ะเพราะฉะนั้นต่อจากเนี้ย พวกพี่ทั้งพี่เกดพี่บีทั้งคริสเนี่ย ได้เหมือนคายตะขาบทุกอย่างที่เรามีให้ไปหมดแล้วอะเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ น้องๆทุกคนทั้งซีซั่น1 2 3ก็ต้อง เอาสิ่งพวกนั้นออกมาใช้ให้ได้
แต่ถ้าเกิดน้องมาปรึกษาเราก็ยินดีใช่ไหม
อ๋อไม่ค่ะยินดีเสมอค่ะ
มาหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะสำหรับเพลงหนุ่มเกรทวรินทร์บอกได้เลยว่าช่วงนี้จะค่อนข้างซึ้งในรสพระธรรมซะหน่อยนะคะและบอกเลยว่าได้ฤกษ์ดีอุปสมบทในวันที่ 9 มิถุนายนนี้แล้วนั่นเองค่ะนะคะส่วนรายละเอียดงานบวชจะเป็นอย่างไรงั้นเดี๋ยวเราไปฟังหนุ่มเกรทกันดีกว่าค่ะ
แทนบวชทดแทนคุณพ่อแม่ในวันไหนครับอัปเดต
ใช่ครับ ก็อัปเดตเลยแล้วกันก็บอกเลยกันเดี๋ยวว่าจะเชิญไปทางการอีกทีหนึ่งพี่ๆทุกคนต้องไปนะครับ วันที่9มิถุนา9มิถุนา
อันนี้คือบวชที่กรุงเทพหรือว่าบวชที่บ้าน
บวชที่กรุงเทพครับ บวชที่กรุงเทพครับ
กำหนดการยังไงบ้างคะตอนนี้
กำหนดการยังไงบ้างก็คือตอนนี้ก็เดี๋ยว บวชที่วัดบวร แล้วก็อยู่ที่กรุงเทพทั้งหมด15วัน แล้วก็กลับไปอยู่ที่เพชรบูรณ์อีก15วันกำหนดการคือผมตั้งใจจะบวช1เดือน
ครับอะไรทำไมถึงตั้งใจบวชในช่วงนี้หรือว่าเคลียร์งาน
คือจริงๆมันเป็นช่วงจังหวะที่ดีตรงที่ว่าผมเอง ละครตอนนี้มันยังไม่ on air แน่ๆแหละเพราะว่า ถ่ายซีรีส์อยู่แล้วก็ตั้งใจจะบวชเพราะว่าละครจะปิดก่อนแต่คราวนี้มันปิดไม่ทัน
ครับ
แต่ว่าวางแผนไปแล้วก็เลยตั้งใจจะบวชกลางปีนี้ แล้วก็เสร็จแล้วก็กลับมาถ่ายทำละครต่อ
ตอนนี้ก็เร่งท่องหนังสือสวดมนต์เลยไหมครับพี่
ตอนนี้ก็ต้องเร่งถ่ายทำใช่
อันนี้เตรียม
อ๋อก็ 50% แล้วครับตอนนี้ก็ต้องท่องอยู่
อันนี้เตรีย
ตื่นเต้นไหมครับที่แบบว่าเรา
มเดินออกขอขมาผู้ใหญ่อะไร
ใช่ใช่ถูกต้องเดือนนี้เป็นเดือนที่เดี๋ยวต้องเตรียมตัวไปขอขมาไปขออโหสิอะไรเงี้ยครับ
ครับแต่คิดว่าเตรียมงานทันแน่นอนใช่ไหมครับ
ทันครับทันแน่นอน
เป็นคู่รักที่เวลาเราเจอทีไรเราต้องถามทุกครั้งนะคะว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีทักทีนะคะสำหรับหนุ่มสก๊อตกับสาวนุ่นรมิดาหลังคบหาดูใจกว่า 7 ปีแล้วค่ะนะคะงานนี้คุณหลุยมีคำตอบให้กับพวกเราแล้วค่ะ
เรื่องแต่งงานก็
คือจะปีนไปขอแต่งงานบนยอดเขา
ตอนนี้ ผมว่าน่าจะ ขออันนี้ขอถ้าสมมุติว่าเราตั้งใจที่จะขอให้มันเป็นอะไรที่มันสบายกว่านั้นหน่อยให้มันเป็นวันของเขาจริงๆเพราะว่าปีนขึ้นไปนี่ก็คงแบบเหงื่อแตกแล้วก็หน้าโทรมแล้วก็คงแบบผู้
สไตล์เรา
หญิงก็ยังเป็นผู้หญิงวันยังค่ำครับคือเขาก็ยังอยากที่จะสวยเขาก็ยังอยากที่จะมีแบบความสะดวกสบายบ้างในวันที่สำคัญผมว่าเขาสมควรที่จะได้ครับ
เอาจริงๆแล้วปีนี้ปีเท่าไหร่แล้วครับที่เรา
ตอนนี้ปีที่7 ถึง 8แล้วครับ 8แล้วครับ
ลองวางแผนว่าอีกกี่ปีคะจะแบบลงเอยแต่งงานเป็นครอบครัวสักที
อันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า ถ้าผมตัดสินใจเมื่อไหร่เดี๋ยวก็ทราบกันครับ
มีอะไรที่ไม่แน่ใจ
ไอ้ที่ไม่แน่ใจเนี่ยมันก็คืออยู่กับตัวเองมากกว่าครับไม่ใช่อยู่ที่ผู้หญิงครับคือเป็นของผมเองที่ต้องการที่จะ make sure ครับ
เป็นความพร้อม
เลข7จะไปกลัวเขาทำไมอ่ะ ไม่ต้องไปกลัว
วันนี้นะคะก็มีข่าวดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันแล้วค่ะนะคะยังไงก็แล้วแต่ฝากรายการแชนแนล8บันเทิงไว้ด้วยแล้วกันค่ะเวลาเดียวกันนี้วันนี้โบกัสต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ